สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอนทางไกล ของดิฉัน นางสาวณัฐานิชาเครื่องวิชา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสุรวิทยาคารค่ะ โรงเรียนสุรวิทยาคาร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดสุรินทร์ ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน รูปแบบผสมผสานได้แก่ ออนไลน์ On Demand On Hand และ On Air ค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเมื่อโรงเรียนมีประกาศให้มีการจัดการเรียนการสอนทางไกลในรูปแบบออนไลน์และผสมผสาน ดิฉันจึงได้มีการนำเทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชันต่างๆ มาประยุกต์ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนทางไกล โดยดิฉันได้จัดการเรียนการสอนทางไกลในรูปแบบออนไลน์และ On Demand ค่ะ สำหรับการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ดิฉันได้ใช้แอปพลิเคชัน Google Meet ในการจัดการเรียนการสอนตามตารางเรียน และใช้สื่อทางเทคโนโลยีที่หลากหลายมาช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในขณะจัดการเรียนการสอนค่ะ ตัวอย่างเช่น การนำเสนอบทเรียนด้วยแอปพลิเคชัน Canva ค่ะ หรือแอปพลิเคชัน Spin นะคะ ซึ่งเราสามารถระบุข้อความหรือตัวเลขลงไปก็ได้นะคะ แล้วทำการหมุนเป็นวงล้อนะคะ ในลักษณะการเสี่ยงทายค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า WordWall นะคะ ก็เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการสร้างสื่อการสอนรูปแบบเกมการศึกษานะคะ และมีรูปแบบที่หลากหลายนะคะ เพียงแค่เราตั้งคำถามและคำตอบนะคะ โปรแกรมนะคะก็จะประมวลเกมต่างๆที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมจับคู่ การสุ่มคำถามหรือเป็นเกมโชว์แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจขณะจัดการเรียนการสอนได้ดีมากเลยค่ะ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Kahoot นะคะ ก็มีลักษณะคล้ายกับแอปพลิเคชัน WordWall นะคะ ที่จะอยู่ในรูปของเกมการศึกษานะคะ ช่วยให้ผู้เรียนเกิดความสนใจได้เช่นเดียวกันค่ะ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์นะคะ นั่นก็คือความเสถียรของอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ดิฉันจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Demand นะคะ ในกรณีที่นักเรียนมีเหตุขัดข้องไม่สามารถเข้าเรียนได้ นักเรียนนะคะก็สามารถเข้าไปชมคลิปวิดีโอการสอนย้อนหลังผ่านทางช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องคุณครูปุยฝ้ายนะคะ ที่ดิฉันจัดทำขึ้นค่ะ
ข้อมูลแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ก็คือข้อมูลที่ หนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรเอ่ย ภาษาอังกฤษอ่านว่า primary data อ่า primary data อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่สำเนียงแต่ละคนเนาะอ่าก็จะเป็นเอาพูดง่ายๆก็เป็นข้อมูลที่เราสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งจากผู้ให้ข้อมูลแหล่งที่มาโดยตรงอาจจะเป็นการสัมภาษณ์ การวัดการนับหรือการสังเกตได้หมดนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือข้อมูลทุติยภูมิ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า secondary data นะคะ secondary data นะก็เป็นข้อมูลที่เราไม่ต้องทำการเก็บรวบรวมข้อมูลเลย แต่จะเป็นแหล่งข้อมูลอ่ะได้มาจากแหล่งข้อมูลที่ผู้อื่นนะคะ ได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะสำนักงานสถิติแห่งชาติ ก็จะได้เป็น สอง คูณกับ สอง ยกกำลัง สี่ คูณด้วย สอง ยกกำลัง สาม อืมงั้นเรามีคูณกันหลายตัวใช่ไหมคะ แต่หลักการของเราก็คือนำเลขชี้กำลังมาบวกกันอ่ะสองยกกำลัง เอ่อสองเฉยๆใช่ไหมสองเฉยๆก็คือ สอง ยกกำลังอะไรคะสองยกกำลัง หนึ่ง นั่นเอง จากนั้นเราก็จะนำเขียนอ่ะนำอะไรคะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมก็จะกลายเป็น หนึ่ง บวก สี่ บวก สาม มีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเป็น แปด โอเค ดังนั้นข้อนี้ตอบ
สำหรับการวัดผลและประเมินผลของผู้เรียนนะคะ ดิฉันก็จะใช้แอปพลิเคชัน Google Form นะคะ ในการจัดทำแบบทดสอบต่างๆ ให้กับผู้เรียนค่ะ และใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะสำหรับการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนทางไกล ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย จะช่วยส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนาความรู้ความสามารถตามหลักสูตรได้อย่างต่อเนื่องค่ะ